อากาศก็ แปรปรวนนะคะ ไม่เป็นไร ตอนนี้แดดออกแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าค่ะ แล้วก็จะมี สนามเด็กเล่น ให้เล่นด้วย เดี๋ยวเราเข้าไปชม ในตลาดกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วไม่รู้ว่าทางด้านเวทีเริ่มการแสดงหรือยัง ไปกันค่ะ เดี๋ยวเริ่มกันตรงนี้เลยนะคะ ก็เป็นมุมถวายสังฆทาน บูชาที่นี่ได้ ค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ เดี๋ยวเราเลาะทางด้านรอบนอกกันนะคะ ว่าตรงนี้เป็นเต็นท์ อะไร เห็นชัดเจนก็คือเป็น นวดและมีดูดวงไพ่พรหมยานด้วย มีหลากหลาย และนี่ก็นวด
ลง
วันสุดา เรก
เดอะเรกแต่เขาจริงๆอะบ้านพ่อครูแต่เขาเขียนเป็นพ่อปู่เขาให้เราเป็นพ่อปู่เราก็ต้องเป็นใช่ไหมพ่อ
อ๋อค่ะ โอ้โห ลูกค้าตรึมเลย และตรงนี้เป็นอ๋อปฐมพยาบาลค่ะ ดีนะคะ เพื่อความปลอดภัยใครเป็นอะไร ร้านขนมไทยของพี่สำราญ น่ากินทั้งนั้นเลย โอ้ยอันนี้มีพิเศษด้วยก็คือปลา ทูเค็มเหรอคะ น่าจะใช่นะคะ ขนม
สวัสดีค่ะ
ว้าว
เลยนะคะ
ค่ะ
Of Thai
น่ะไปเรื่อยๆเลยนะคะ ได้ยินเสียงเวทีแล้ว
Temple in Purmerend นะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศนะคะตลาดนัดในสวนของทางวัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัมเพอร์เมเรนต์นะคะ
อันนี้เป็นร้านกิฟต์ช็อป
ตอนนี้เวลา บ่ายโมง 15 เราสามารถใช้เสียงได้แล้วนะคะ
โอ้กระเป๋าสวยๆ
คือ ก่อนหน้านี้เราจะใช้เสียงได้เนื่องด้วย Hebben wij met zondagsrust mee te maken. Kunnen wij niet
มันเป็นร้านนี้ยังไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่
voor kledingstraat.
ไปเรื่อยๆเลยค่ะ ร้านกุ๊กไก่ของฝากซูเวเนียร์ มีร้านตูน ขายของชำ แต่ช่วงหลังนี่ก็จะมีอะไรหลายๆอย่าง เนี่ยค่ะ น้ำพริก โอ้โห มีดอกเงี้ยวด้วย เป็นยังไงบ้างคะ และอันนี้ก็ต้นมะเขือ จะเห็นว่าเขาชอบมากถ้าฝนตก <laughs> ตำลึงนะคะ ตรงฝั่งนี้ก็มะเขือ เนี่ยค่ะ มีเป็นต้นๆเลยนะคะ แมงลัก พริก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวยเหลือเกิน
สวย อ๋อ ค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs>
เสื้อของพี่ร้านพี่ติ๊ก
แล้ววันนี้มีอะไร มีกวางตุ้ง
หมดแล้วค่ะ
แล้วที่วางๆอยู่เนี่ยคะ
จ้ามีกวางตุ้งมี ผักขม ผักขมเหลือผักอะไรนะอันเนี้ย
ไม่รู้ผักหินมั้ง
ผักกาดหิน
ผักกาด
ผักกาด
หิน อร่อย และอันนี้ผักโขม ผัดอร่อย ค่ะ
ยังมีจ้ะ
อ๋อ
ตูนไปแล้ว
ค่ะ และนี้ก็ร้านของ
กุ้งผัดไทย
กุ้ง โอ้โห นี่ว่ากลิ่นมาจากไหน อยู่ตรงนี้เอง มะม่วง
พริกต้นละ13 2ต้นเนี่ย5จ้า
เพิ่งเริ่มร้านค้าได้แถบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อค่ะ ยังเหลืออีกเยอะเลย ฝนอย่าเพิ่งตกนะ เก็บภาพให้ได้รอบนึงก่อน อ๋อทุเรียนแบบแกะแล้วก็มี สวยซะด้วย สีสวยด้วยเนาะ ยวงก็สวย ทุเรียน ปักมะละ ลำไย เห็นไหมคะ ลูกค้ารอ ซื้อกัน ผักของร้านกุ้ง อันนี้ร้านออมของแห้ง อันนี้หนูออม หนูออมจ้า ถัดไปนะคะ ร้านนุช โอ้นี่ดีจังเลย มีป้ายบอกด้วยร้านใครร้านใครอะไรยังไง ผักสดๆเชิญด้านใน โอ้นะคะ ร้านนุชเขยลาว มะรุมยังมีเลย อยู่ต่างแดนนี่เราไม่อดกันจริงๆเลยนะความจริง แล้วก็ร้านอรวรรณสวัสดีค่ะ ที่ดีจริงเลยเขามีป้ายด้วย จะได้ จำได้ว่าอะไรยังไง ขายเป็นไงบ้างคะ
ขายดีค่ะ
เนาะ เดี๋ยวฝนไปละ ตรงนี้ก็ร้านเครื่องดื่ม ใครอยากดื่มใครอยากดื่มต้องมาร้านนี้ และร้านนี้อะไรเอ่ย โอ้ ดีเลยค่ะ มีตำถาดด้วยโอ้โห สุดยอดนี่เลย คือน้ำลายเอือกเลยนะคะเนี่ย สามครกด้วยกัน น่าสนุกน่าอร่อย กลิ่นด้วยนะคะหอมเลย
ก็ไปในโทรศัพท์เลย
ใช่ผ่านทะลุจอเลย เยี่ยมเยี่ยมเนี่ยค่ะคนยืนกัน
ยำแหนมค่ะยำแหนมคุกก็มีนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ นี่แหละจังหวะนี้แหละยำแหนม
อันนี้ก๋วยเตี๋ยว เดี๋ยวดูหน้าตานะคะก๋วยเตี๋ยวโอ้ยน่าทานจริงๆเลย ชามหนึ่งลูกชิ้นโตๆเลยนะเนี่ย นึกว่าร้านไข่ ว้าว อีกมุมหนึ่ง มีปอเปี๊ยะอะไรนี่เป็นร้านไทยคิทเช่น ไทย ไทยดาเทพ ธิดาเทพ ใช่ต้องเป็นธิดาเทพค่ะ โอเคโหยแม่ค้ากล้วยทอด น่ากินของโปรดอันนี้เป็นข้าวเหนียวสังขยา ขนม โอ้ ลอดช่อง ว้าวสวัสดีค่ะสวัสดีลูกสวัสดีจ้า อ๋อน้ำแข็งใสโอ้
มองไม่เห็นเลย
อันนี้ยำ ยำทุกอย่างที่ขวางหน้า
แม่นเลย
ชื่อร้านมาลี
ป้ายอยู่นั่นแหละค่ะป้ายอยู่ล่างมาลีไทยฟู้ดจ้ะ
ใช่
เนี่ยข้างล่างป้ายสวยมาก
ข้างบนก็มีจ้า แล้วก็พี่นิด
สวัสดีค่ะ
อ๋อของยำปู ส้มตำเหรอจ๊ะ
อันนี้เส้นมา
อันเนี้ยจ้ะปูอ่ะ
ยำปูใส่มะม่วงเดี๋ยวนะลวกให้ใหม่
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวต้องมาอุดหนุนฝีมือมาลีเขาเนี่ยไม่ธรรมดา
อ่ะ
อ๋อนี่ขนตาโอ้ อะไรยำมาม่าเหรอ
ค่ะยำมาม่า ซีฟู้ดเล็กนะ
อ๋อ อร่อยไหมอร่อยไหม เกือบจะครบหมดแล้วนะคะอันนี้คือร้านจำนงอ๋อ ปิ้งหมูปิ้งอ๋อไม่ไปเตะ
หลังบ้านเขียว
ไม่ไปเตะตะกร้อเหรอ เดี๋ยวมาอุดหนุนเดี๋ยวมาอุดหนุนโอ้ยเยอะเลย อันนี้ก็เห็นมะม่วงเห็นมะม่วงแล้วไม่ต้อง สงสัยแล้วร้านใคร โอ้ยมะม่วงมะม่วง มะม่วงลูกนี้สงสัยแพง ลูกเท่าไหร่คะมะม่วง
อันนี้ลูกเท่าไหร่ก็ไม่ขาย
ไม่ขายอ๋อ
เยอะไหมคะหยิบมาเยอะพวงนี้เป็นหมื่น 10,000 บาท
เนี่ย 10,000 บาทโอ้โห ดูดิซะอันนี้ขาย
ไม่ขายจ้าส่วนตัวนะคะอันนี้
อ๋อข้าวเหนียวมะม่วงตอนนั้นซื้อไปแล้วไปวางแล้วก็กลับไปบ้านอุ้ยเกือบจะร้องไห้ ไม่รู้เอาไปวางไว้ตรงไหน โอ้ยคนเยอะเลยค่ะเข้าไม่ถึงเลย เดี๋ยวเราไปดูเขาแห่เริ่มรายการกันนะคะ ดูซิโอ้ยขายดี ขายดีทุกงานเลยนัด อ๋ออร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้
ป้าย่าพยาน
ยำแหนมยำแหนม
จะท่านขึ้นสวรรค์ บอกมานี่มากันก็เหยียบได้ป่ะให้พวกเราเหยียบก่อน
น่ากินทั้งนั้นเลยดูสิ โอ้ยขยันกันจริงๆฝนตกก็ไม่ถอยกันเลยนะคะเนี่ย
ลูกๆหลานๆสามารถต่อแถวข้างหลังได้พ่อแม่พี่น้องไม่ต้องกลัวนะคะใครอยากเต้นเต้นกินเราพ่อแม่พี่น้องเลย
นี่ไงนี่ไงหมูปิ้ง
อันนี้ชุดหนึ่งก่อน เอาพิธีกรเสียงพิธีกรไปก่อ
ถึงแล้วถึงแล้วหมูปิ้ง
น
น้องเอ
ยังทันเนี่ยมั้ย ขอโทษนะคะอิ่มผลอิ่มทางได้ล้างชามหรอคะ
เนาะน่ากินนะเอาใกล้ๆหน่อยใกล้ๆสิ
ไม่ละ
ว้าว
ใจเย็นๆค่อยๆ
หมูปิ้งน้องเอ
มันไม่อย่างมองอ่ะแต่ก็ไม่แต่ยางได้โอเค เอาเลยมากนะ
หอมหอมหอม
ต่อแถวกันข้างหลังได้เลยนะคะเขา
โอ้ยอันนี้เป็นปอเปี๊ยะสด โอ้ อันนี้ ยังไม่เคยเห็นงานไหนเป็นขายเลย ดูสิงานที่นี่พิเศษ
กินไปกับเบิ้งไปเด้อพ่อแม่พี่น้องได้
ดูสิห่อไม่ทันเลย
ไหนคือแบบขี้ตกเล่นๆเนาะบาดนี้
อันนี้คือร้านน้องมิวบาร์บีคิว
สิโนดพ่อลูกสาวข่อย เด็กสิต่อยางมามันกันบ่เนาะ
สวัสดีค่ะ อันนี้ขนมไทย ร้านแม่ซูซี่
อันนี้จะเป็นที่ตมอ่ะ
ว้าว
ตายแล้ว
น่ากินทั้งนั้นเลยอันนี้มี
ยูโรมีแต่ต้นจบ
ชอบชอบว้าว
แล้วก็จบเป็นสติที่ตมเป็นแต่โอ้ยโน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 
ดูซิมี
โนแลเลยนะหลวงพ่อ
ด้วย ข้าวหมาก
คอยหน้าหลายเลย เอาเสียวจะรอบเสียวจะรอบเอาสามวะ มันจะม่วงแล้ว
สวัสดีค่ะ
แล้ว
โอ้เนี่ยดูสิคะอันนี้แหนมเจ้านี้อร่อย เจ้านี้อร่อย <laughs> อร่อยทุกอย่างแหละความจริง ค่ะคุ้นๆกันเนาะ เนี่ย ว้าว ร้านพี่พร
ชาติเลยไปอยู่ข้างหลังกันไป
ค่ะอันนี้อันท้าย
โอเค
ฟูดไทยฟูดของน้องมดน้องมด เยอะเลยค่ะมีแหนม สวัสดีค่ะ โอ้ยขายดีทุกงานเลย
น้องเขามาเนี่ยค่ะน้องเขามา ผลไม้ เอาไปที่ไม่ทำดีเลย ตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะ
อันนี้คือร้าน ไทยฟู้ดอาสุ เยอะจริงๆดีมากเลยค่ะ ดีนะคะช่วงนี้ฝนไม่ตก
เขาเรียกว่าช่วงฝนตกแด
ร้านค้าทั่วแล้วนะคะ อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยตั้งใจว่าจะไปทานส้มตำ ก๋วยเตี๋ยวก็อยากทานทอดไก่ก็อยากทาน สรุปแล้วไม่รู้จะทานอะไรเลยอร่อยอร่อยน่าทานทั้งนั้นเลย เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันค่ะ น่าสนุกนะฝนก็ ซาไปแล้วค่ะ ไม่รู้จะกลับมาอีกไหมอย่าเพิ่งมาเลยเนาะ ไม่งั้นแล้วทั้งแฉะทั้งชื้น
นะคะเนี่ย ยำวุ้นเส้นทะเลจ้ะ